มันจะเดินไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเดินไม่ได้แล้วช่วยตัวเองไม่ได้นี่มันจะ ลำบากคนดูแล
เห็นไหมเป็นไงบ้างฮะหลังจากรักษาไปฮะ
โอ้มันเบาค่ะคืนเดียวเองอ่ะพอตื่นมาแล้วรู้สึกแบบขาข้างขวาที่เมื่อก่อนเนี่ยมันล้าทั้งสองข้างเท่ากันซ้ายขวาข้างขวาเนี่ย ไม่ล้ามันจะเบา
อืม
เวลาเดินเมื่อก่อนเดินได้แค่5 รอบเอง ในห้องนอนมันจะล้าทั้งคู่ ล้าแล้วก็แบบไม่มีแรงก้าวแล้วต้องหยุด แต่พอหลังจากนั้นวันหนึ่งที่ฝังเข็มไปเนี่ย ข้างขวาเนี่ยมันเบา
อืม
เดินได้10 รอบ
อืมเดินได้10 รอบเลยเนาะจากตอนแรกเดินแทบไม่ได้เลย
10 รอบ จากแรกเนี่ย5 รอบก็หมดแรงแล้ว
ห้ารอบอ๋อเพราะไปผ่ามา
ไปผ่ามา
แล้วตอนนั้นผ่าทำไมถึงผ่า
ก็หมอที่โรงพยาบาลบอกต้องผ่า
อื
<laughs> มันสุดแล้วอะยังไงก็ต้องผ่า
ม อืม
ก็เลยต้องผ่าจริงๆก็ไม่ได้อยากผ่า
อืม
แต่ตอนนั้นก็กลัวไงเพราะว่าถ้าเกิด ไม่ผ่าเนี่ยมันอาจจะเดินไม่ได้หรืออาจจะเป็นมากกว่านั้นติดเตียง ตอนนั้นก็ยังพอเดินได้บ้าง
ก็คือกลัวเดินไม่ได้ติดเตียงก็เลยตัดสินใจไปผ่าเป็นอะไรคือฝรั่งคดถูกไหม
ใช่ ค่ะคนไข้ ค่ะคดแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นผ่าแล้วก็หมอให้มาคอยดูอาการ เดือนกว่ามันก็ไม่ดีขึ้นมันแย่ลงจากที่เคยเดิน ได้มากเนี่ยก็เดินได้น้อยลง แรงก้าวก็น้อยลง มันเหมือนแย่ลงอ่ะมันจะเดินไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเดินไม่ได้แล้วช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยมันจะ ลำบากคนดูแลเนี่ยมาเจอ
เห็นไหม
ของคุณหมอซัน ก็ดูหลายอันนะเอ้ยคนนี้เขาเป็นเหมือนเราเลยชา แล้วก็กระดกขาไม่ได้ก็เลยมั่นใจว่าเอ้ยเนี่ยต้องมาที่นี่
อืม
แน่ใจว่าหายแน่นอน
กำลังใจมา
ค่ะ
ดิ
happy แต่มั่นใจมากว่าหายแน่นอน
อืม
ไม่หายไม่ไปจากร้านนี้หรอก
แล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่ผ่าแล้วไม่หายแล้วหมดกำลังใจเหมือนเราไหมครับ
โอ้จริงๆโลกนี้เนี่ยมันต้องมีความมั่นใจ
อืม
คือถ้าท้อถอยเนี่ย มันจะช่วยไม่ได้เยอะ ต้องคิดว่าเราต้องหาย
อืม
เพราะว่าเห็นคนที่เป็นมากกว่าเราเนี่ย เขาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเลยเดินไม่ได้ขาไม่มีแรงปากก็พูดไม่ได้ปากเบี้ยวด้วยตอนนี้เขามาขายก๋วยเตี๋ยวเป็นคนปกติเลย
อืม
ก็ยังหายได้เลยอ่ะเราไม่ได้เป็นขนาดนั้นไง
อืม อืม
ทำไมเราจะหายไม่ได้ต้องหาย
อืมโอเคไม่กังวลเรื่องผ่าที่ผ่านมาแล้วเนาะ
ไม่เลย
สุดยอด
ไม่ได้คิดถึงเลย
โอเคต้องแบบน
ไม่ได้เคยคิดถึงเลยเนี่ยคิดถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวครั้งที่หนึ่งเอ้ยมันดีขึ้นครั้งที่สองต้องดีขึ้น
ี้ อืมโอเคหัวเราะรัวๆครับ
ฝังเข็มเนี่ย หัวเราะ